บักงามันว่า ไปเฮ็ดอยู่ ไอ้เมืองอัน
ไม่ย่อบัด
เอาเอาโลดก็ได้ เอาใส่เขาก็ได้ที่มันมีแล้วไหม
เอาเงินแบ่งแล้วมาใส่บาท
ไม่ไม่ที่เราจะเอาใส่ในใส่
อันนี้เอาใส่ห้าบาท
โอ้เออนั่นขันขัน
ใส่ใส่
เหรียญบาทมาห้าเหรียญ
ใส่นี่
เอามันสิบ่ลงไปน้ำกัน โอนเขาคนละปาก
เขาบ่ถือขางนี่ล่ะ
ห้อย สร้างคนสิได้ยามตัวฮอดน้ำ
บ่ได้เป๊ก
เออนั่นใบหย่อใบหย่อ
ยังมาเก็บ เก็บได้
เดี๋ยวมาหมุน
บาทม่วนหมู่บ้านเขากันเบิด นี่แหละที่ถึงนี่ ลูกหลานสิเด็กได้มีหน่อย ลูกหลานสิมาอยู่หน้านำเด้
โอ้ยยายน้อยแล้วก็ยิ้มเปื่อยๆแล้วเว้ยลูกหลานมาสร้างมาแปลงเฮ็ดให้แนวใดมันสิดี
ใช่ละพวกอีไหมคือบ่เห็นมา
ไหม
มาแล้วๆไม่นับ
อยากไปไป
เดี๋ยวเพิ่นก็มาเอาให้ของเจ้า เอาเลยดีมาให้ อันนี้มันของสร้าง
สร้าง
บ้านยาม ยามแล้วบ้าน
เอาใส่ทั้งทั้ง คือก่อยเลยเนาะ มันบ่เข้าทั้งนั้นได้ปลานั่น ข่อยก็ใส่ทั้งนั้นล่ะ
ใส่ง่ามันใส่ง่ามัน ปลาเขาง่าเด้อ บ่ได้เขาปาก
ใส่ละโจกนี่อัน โจกแดงๆนั่นแม่คนจังหวะ
นั่นเด้ขอไปว่างไว้หันนั่น
เพิ่นสิเอาอัน
เสียกมันเบิดหรือว่าหาอย่างนี้ ใช่ นี่มัน
มา ก็ได้
ล้วนบ่มีติล่ะ
เอา
วิทย์กันนี้เอา
ถามเบิ่งก่อน ถามเบิ่งก่อนมีผู้อัน เอามานำบ่
ไม่ยังไง
ฟางมีบ่เจ้า ข่อยเอามามันมันมีเท่านี้มันบ่พอ
ถามสร้างกันน่ะบ่มี
เอาบ่กล้วยมาให้ไล่ไล่ ตัด
อยู่ยามน้ำตาคนบ่มีบ่ไหมถาม